กลับมาอีกครั้ง กับงานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ 27 ตอน กินปลาทูแล้วอายุยืนหมื่นปี ชิมสุดยอดอาหารเมนูจากปลาทูทั้งสดและอร่อยกว่า100 เมนู ชมการแสดงของเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสงคราม การแสดงโขนแตรวง การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแม่กลองมิวสิกอวอร์ด เพลิดเพลินกับสาระในลานวิถีชุมชนภาพถ่ายเสน่ห์แม่กลอง พร้อมสินค้าเกษตรสินค้าโอท็อปของดีจากจังหวัดสมุทรสงคราม คาราวานสินค้า อย่าลืม 12-21 ธันวาคมนี้ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมจัดงานโดย จังหวัดสมุทรสงคราม หอการค้าจังหวัดสมุทรสงคราม อบจ.เทศบาลเมืองสมุทรสงครามวัฒนธรรมจังหวัดตำรวจททท.สสส.ชมรมร้านอาหาร YEC สมุทรสงคราม สำนักงานเครือข่ายขององค์กรงดเหล้า อย่าลืมนะครับมากินปลาทู ที่แม่กลอง กลับมาอีกครั้ง กับงานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ 27 ตอน กินปลาทูแล้วอายุยืนหมื่นปี ชิมสุดยอดอาหารเมนูจากปลาทูทั้งสดและอร่อยกว่า100 เมนู ชมการแสดงของเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสงคราม การแสดงโขนแตรวง การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแม่กลองมิวสิกอวอร์ด เพลิดเพลินกับสาระในลานวิถีชุมชนภาพถ่ายเสน่ห์แม่กลอง พร้อมสินค้าเกษตรสินค้าโอท็อปของดีจากจังหวัดสมุทรสงคราม คาราวานสินค้า อย่าลืม 12-21 ธันวาคมนี้ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมจัดงานโดย จังหวัดสมุทรสงคราม หอการค้าจังหวัดสมุทรสงคราม อบจ.เทศบาลเมืองสมุทรสงครามวัฒนธรรมจังหวัดตำรวจททท.สสส.ชมรมร้านอาหาร YEC สมุทรสงคราม สำนักงานเครือข่ายขององค์กรงดเหล้า อย่าลืมนะครับมากินปลาทู ที่แม่กลอง กลับมาอีกครั้ง กับงานเทศกาลกินปลาทูและของดีเมืองแม่กลองครั้งที่ 27 ตอน กินปลาทูแล้วอายุยืนหมื่นปี ชิมสุดยอดอาหารเมนูจากปลาทูทั้งสดและอร่อยกว่า100 เมนู ชมการแสดงของเด็กและเยาวชนจากโรงเรียนในจังหวัดสมุทรสงคราม การแสดงโขนแตรวง การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งแม่กลองมิวสิกอวอร์ด เพลิดเพลินกับสาระในลานวิถีชุมชนภาพถ่ายเสน่ห์แม่กลอง พร้อมสินค้าเกษตรสินค้าโอท็อปของดีจากจังหวัดสมุทรสงคราม คาราวานสินค้า อย่าลืม 12-21 ธันวาคมนี้ที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมจัดงานโดย จังหวัดสมุทรสงคราม หอการค้าจังหวัดสมุทรสงคราม อบจ.เทศบาลเมืองสมุทรสงครามวัฒนธรรมจังหวัดตำรวจททท.สสส.ชมรมร้านอาหาร YEC สมุทรสงคราม สำนักงานเครือข่ายขององค์กรงดเหล้า อย่าลืมนะครับมากินปลาทู ที่แม่กลอง